สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีใน อี พี ที่สามนะคะ หลังจากที่ครูนะคะได้พานักเรียน เริ่มต้นเปิดช่อง YouTube ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี ที่สองก็ได้แนะนำแอปในการตัดต่อ วิดีโออย่างง่ายบนมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ อี พี ที่สามนี้เราจะมาใส่ปกคลิปกันนะคะ ปกคลิปที่เราเห็น นะคะปกคลิปที่เราเห็นใน YouTube ช่องต่างๆ คลิปต่างๆ ที่เป็นแบบสวยงามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดู ช่องอื่นๆ ที่เขามีหน้าปกสวยๆ แล้วก็บ่งบอกว่าคลิปนี้ จะ แสดงอะไรนะคะ คลิปนี้จะให้ความรู้เรื่องอะไร ปกสวยๆแบบนี้เราสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการของการ สร้างภาพปกอย่างง่ายบนมือถือของครูก็คือ วิธีที่หนึ่ง ถ้าหากเราต้องการ ใช้ ภาพใดภาพหนึ่ง ที่สวยงามอยู่แล้วในวิดีโอที่เราตัดต่อ ให้เราเข้าไปที่ kinemaster นะคะ แอปที่เราใช้ในการตัดต่อมือถือนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ครูกำลัง วันนี้ครูจะเผยแพร่คลิปนี้ นะคะ แล้วก็ได้มาดูว่าเราจะใช้ ส่วนไหนของคลิป คือคลิปนี้เนี่ยได้ถูกนำส่ง วิดีโอหรือ Export วิดีโอออกมาแล้วนะคะ
ด้านใหม่
เราก็มาดูนะคะว่าเราจะเอาช่วงไหนเป็น
เดี๋ยวเธอจะตามหัว
เอาช่วงไหนเป็นต้นคลิปนะคะ
ไม่เป็นไร โทรศัพท์กลับหัวแต่กระเป๋าถูกด้าน ต้องทำแบบนี้
ครูสนใจในช่วงที่น้องน้องเขาโชว์ ครูเลือกช็อตนี้นะคะ ที่จะเป็นภาพหน้าปก หรือนักเรียนคิดว่ามีช็อตอื่นๆที่เราอาจจะคิดว่า มันถูกใจ เราก็ เมื่อครูเลือกแล้วนะคะ ให้เรามาที่การตัดภาพหรือบันทึกภาพ ที่เราสต็อปไว้ที่เราหยุดไว้เนี่ย มันสามารถเลือกเป็นภาพอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูนะคะ ครูก็จะกด สามารถเลือกเป็นภาพและบันทึก จับภาพนี้เป็นแล้วก็บันทึก จะทำให้เราได้ภาพที่ มีขนาดเท่า คลิปของ YouTube พอดี โดยที่เราไม่ต้องไปเลือกภาพพื้นหลัง แล้วก็มาแอดภาพหรือเพิ่มภาพของเราเข้าไปนั่นเอง การเลือกใน การเลือกและมาทำใน แอป kinemaster ก็จะดีแบบนี้นี่เอง คือมันจะมีขนาดเท่ากับ YouTube หรือคลิปใน YouTube สิบหกต่อเก้า ที่เหมาะที่จะทำปกคลิปของช่อง YouTube ค่ะ นะคะ ปกเพจ ปก Facebook ปก YouTube ปก Instagram จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะ ครูก็เลือกที่จับภาพ ภาพนี้ก็จะถูกบันทึกไปอยู่ที่ storage หรือคลัง สำหรับภาพจากการบันทึกหน้าจอบน kinemaster นะคะ ครูก็จะ เลือกภาพนี้นะคะ แล้วครูก็จะเลื่อนไปค่ะ ลองดูซิ
เยี่ยมมากค่ะ
โอเค ช่องเมื่อกี้ก็เป็นอะไรที่พอดีมาก เอาภาพนี้อีกภาพหนึ่งนะคะ เราก็ไปที่จับภาพเหมือนเดิมนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมด้านข้างซ้ายมือ แล้วก็บันทึกภาพ หรือเราจะบันทึกภาพนี้ จับภาพแล้วก็เพิ่มมาอยู่ในคลิปด้วยก็ได้ หรือจับภาพแล้วก็เพิ่มลงมาอีก layer อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่คือลักษณะจับภาพแล้วก็เพิ่มให้อยู่ในคลิปนี้ เราก็กดจับภาพ มันก็จะถูกเพิ่มมาอยู่ในคลิปนี้ ต่อไปนะคะ วิธีการก็คือ เลื่อนมาที่ตรงนี้ ครูจะใช้จุดตรงนี้ สร้างภาพปกนะคะ เราก็จะเพิ่มเข้าไป เพิ่มไปกดที่ layer นะคะ แล้วก็ไปเพิ่ม สติกเกอร์นิดนึง สติกเกอร์เราไปเลือกที่ร้านค้าเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เราไปเลือกที่ร้านค้าเพิ่มเติม เพียงแต่เราจะต้องเลือกร้านที่ สติกเกอร์ที่ขึ้นคำว่าฟรีนะคะ ถ้าขึ้นคำว่าพรีเมียมแบบนี้นี่เราเสียเงิน เราจะต้องเสียเงินนะคะ ดังนั้นมันก็จะต้องไปดูที่ร้านค้าที่เขามี มีเพลงก็มีนะคะ ด้านข้างซ้ายมือเนาะ มีเพลง ให้เราเลือกนะคะ แต่เราจะต้องเลือก กรอบพื้นหลังต่างๆที่ไม่ใช่คำว่าพรีเมียม อ่า แบบนี้นะคะ ถ้าพรีเมียมแบบนี้คือเราจะเสียเงิน แต่ถ้าสมัคร โปร ของแอป kinemaster เนี่ย อย่างครูสมัคร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะคะ ก็สามารถโหลดได้ แต่ถ้านักเรียน ไม่มี การสมัครก็ให้เข้ามาดูที่ประเภท ที่ไม่มีนะคะ ไม่มี พรีเมียมตรงนี้คือมันฟรีสามารถโหลดได้ เอาลองเข้าไปดู เอาเลือกแบบนี้นะคะ เป็นแบบไฟสปอตไลท์ก็กดดาวน์โหลดค่ะ รอให้วิดีโอ รอให้ ภาพ เป็นแอนิเมชันนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอนิเมชันก็คือมันสามารถเคลื่อนไหวได้ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสติกเกอร์ ที่เราได้อัปโหลด ในร้านค้าเพิ่มเติมก็จะมาอยู่ที่ใน layer เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปที่สติกเกอร์นะคะ สังเกตว่าจะมี สปอตไลท์สองเพิ่มขึ้นมาในรูปแบบที่เราได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูก็จะมาทำการเลือกนะคะว่า จะเลือกใช้แบบไหนดีนะคะโอเค ครูก็เลือกแบบนี้นะคะ สปอตไลท์ทางเดียวส่องจากด้านบน ก็สามารถหมุนได้นะคะ เราจะเอาที่มันเป็นปกติส่องจากด้านบนลงมา จะเอามาอยู่ด้านล่างก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จัดมุม ให้สวยงามตามแบบที่เราชอบนะคะ จากนั้นก็ครูจะใส่อีกข้างหนึ่ง เข้าไปที่สปอตไลท์สองเหมือนเดิมนะคะ เลือกแบบที่ เราชอบ ครูก็จะเลือกแบบสีชมพูอีกหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ใส่ไว้อีกด้านหนึ่ง คือใส่ให้เกิดแสงส่องเข้ามา สปอตไลท์ส่องเข้ามาสองข้าง แต่ว่าเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนข้างดีกว่านะคะ เพราะว่ามุมด้านซ้ายของฝาผนัง มันไม่สวยงามนะคะ ครูก็จะสลับข้างกัน ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนจะ ชอบแบบไหนนะคะ เราทำให้เป็นสไตล์ของเรา ให้สวยงามก็แล้วกันนะคะ บางคนอาจจะชอบสีฟ้าสีอะไรนักเรียนเลือกได้เลย โอเคค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ครูก็จะไปใส่ ตัวหนังสือนะคะ ใส่ปกคลิปที่เป็นแบบตัวหนังสือนิดนึงก็ไปเลือก layer เหมือนเดิม แล้วก็เลือกตัว T นะคะ ที่เป็นแบบฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะใช้คำว่า กระเป๋าใบจิ๋วนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ต้องการจะบ่งบอกว่ากระเป๋าใบจิ๋วใบนี้ใส่อะไรได้บ้างค่ะ เมื่อเราได้แล้วก็ทำการตกแต่งตัวหนังสือนะคะ เราอาจจะขยับรูปมาทางมุมด้านซ้ายขวาด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้แล้วเราจะมีพื้นที่ในการใส่ตัวหนังสือ แต่ว่าครูไม่ได้ขยับครูก็จะหาพื้นที่ว่างนะคะ เราก็ไปเลือกสี ของตัวอักษรได้เลยค่ะ จะอยู่มุมขวาด้านบนนะคะ ที่จะเป็นภาพพื้นหลังที่เป็นสีต่างๆ จากนั้นก็เลือกแบบว่าเราจะใช้แบบเรืองแสง แบบที่มีพื้นหลังก็เปิด Enable นะคะ แล้วก็เลือกพื้นหลังที่เป็นสีอ่อน ได้เลย ถ้าเราเลื่อนด้านล่างสุด ก็จะเกิดแถบขาวทั้งแถบเลยนะคะ ก็เลือกที่จะไม่ใช้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะได้มุมตรงที่เราต้องการแล้ว แต่ว่าสำหรับภาษาไทยเนี่ย ไปดูฟอนต์ ฟอนต์อาจจะไม่สวยอาจจะไม่ชอบนะคะ ก็ไปเลือกที่ เอ เอ สังเกตว่าซ้ายมือมันไม่มีฟอนต์สำหรับภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่มันมีร้านค้าอยู่มุมข้างบนขวามือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เขามาให้ให้ให้เรามาเนี่ย มันก็จะไม่แตกต่างเท่าไหร่นะคะ ซ้ายมือไม่มีภาษาไทย เราก็ไปที่ร้านค้ามุมข้างบน แล้วก็ไปเลือกแถบทางด้านซ้ายที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ชอบแบบไหนเราก็ติดตั้งเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับฟอนต์ภาษาไทยจะฟรีนะคะ ไม่เสียเงินนะคะ ครูก็เลือกแบบนี้ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลย แป๊บเดียวเองนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดออกไปค่ะ ก็จะได้ฟอนต์ภาษาไทยออกมานะคะ คือเป็นฟอนต์เดียว จุฬาภรณ์เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เลือกว่าจะเอาตัวหนาตัวบาง ตัวแบบไหน ครูก็จะเลือกอันสุดท้ายสุดนะคะ แถวที่ห้า ตัวหนังสือก็จะได้ตามแบบที่เราต้องการแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ จะเป็นฟอนต์แฟชั่นต่างๆ ก็เลือกได้ตามแบบที่เราต้องการเลยนะคะ จัดขนาดได้โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นครูก็จะไปเลือกภาพที่เป็นโลโก้ เป็นสติกเกอร์ หรือเป็นสิ่งที่เราได้คิดไว้ว่าจะเอามาใส่มุมด้านล่างซ้ายของคลิปนะคะ ของปกคลิปให้มันเกิดความชัดเจนในการเป็นช่องของเรา ครูก็ไปเลือกภาพมาภาพหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำการย่อลงไป ปรับขนาดลงไปให้ได้ แล้วก็เอามาใส่ไว้ที่มุมด้านขวามือนะคะ เวลาเราจะแก้ไขภาพไหนเราก็คลิกที่ layer ที่เป็นช่วงนั้นที่เราต้องการแก้ไข แล้วก็ย่อขนาดลงมานะคะ ให้มาอยู่ที่มุมด้านล่าง ซ้ายมือที่มันว่างอยู่ ส่วนมุมด้านล่างขวามือนั้น เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการเพิ่มลายน้ำให้เพื่อนๆที่เขาดูช่องเราเนี่ย คลิกกดติดตามมันก็จะโยงไปที่หน้าช่องของเรา แล้วก็เพื่อนๆจะกดติดตามได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวจะสอนการเพิ่มมุมทางขวาให้เป็นการกด Subscribe หรือการกดติดตามนะคะ ดังนั้นมุมซ้ายครูก็จะจัดไว้ที่มุมซ้ายด้านล่างที่มันไม่บังสปอตไลท์ก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เราได้แบบที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ไปที่ซ้ายมือที่เป็นการจับภาพนิ่งเหมือนเดิมนะคะ ตรงที่เราทดลองทำภาพที่เราเลือกครั้งแรก ก็เลือกการจัดภาพนิ่งค่ะ ภาพก็จะถูกเก็บบันทึกไปไว้ที่ Storage หรือคลังภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือก วาย ที Studio นะคะ เป็นเบื้องหลังของหลังบ้าน YouTube แบบมือถือ เลือกวิดีโอที่เราจะทำการแก้ไขและใส่ปกภาพล่าสุด มีรูปดินสออยู่ นักเรียนก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ที่ปกภาพก็จะมีรูปดินสอให้เราเข้าไปแก้ไข เลือกภาพขนาดย่อนะคะ ที่เราได้สร้างเมื่อตะกี้นี้ที่อยู่ในคลังภาพ มาใส่ที่ช่องว่างที่ว่างไว้ให้นะคะ เราสามารถกำหนดภาพขนาดย่อได้เอง จากนั้นเราก็จะไปเลือกภาพที่เราบันทึกไว้ค่ะ เลือกภาพนั้นขึ้นมาได้เลยนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง ภาพก็จะถูกไปกำหนดไว้ที่ภาพขนาดย่อของปกคลิปนั่นเองค่ะ เราได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะไปปรากฏอยู่บนปกคลิปของเราแล้ว แต่ยังไม่บันทึกให้เรากดบันทึกที่มุมขวาด้านบนนะคะ เรากดเลือกแล้วก็กดบันทึกให้เรียบร้อยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ปกคลิปที่สวยงาม ไปลองทำกันเลยนะคะ